เวลา 8:38 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณห้องประชุมวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 1/2564 โดยมีระเบียบวาระการประชุมเป็นการติดตามและพิจารณาความก้าวหน้าของโครงการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมูลนิธิ
แล้วมี ทางฝ่ายเลขานุการมูลนิธิถามว่าวิจัยคือ นางสาวกาญจนา
รวมถึงพิจารณาแผนการดำเนินงานในปี 2564 รวม 12 โครงการอาทิ
วาระที่สองนี่เป็นรับรองรายงานการประชุม
โครงการความร่วมมือไทยสิงคโปร์ เรื่องนาฬิกาอะตอมเพื่อพัฒนากำลังพลและการวิจัยพัฒนาตามพระราชดำริ
คณะกรรมการ มีเอกสารอยู่ในที่แจกอยู่ในเรื่องเลขาได้ส่งเวียนไปให้ทาง
โครงการการคัดเลือกผู้แทนเข้าร่วมการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบล
ตอบให้ตอบกลับ 22 เมษายนซึ่งได้ตอบกลับกันมาแค่
ณเมืองลินเดาสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และการประชุม Global Young Scientist Summit
ได้
ณ สาธารณรัฐสิงคโปร์ และโครงการวิจัยขั้วโลกตามพระราชดำริ
เราจะทำกับสิงคโปร์ อันนี้สิงคโปร์ก็ทำของเขาไปแล้วคือจับชวานี่เป็นสิ่งที่มาตรวิทยาไทยทำแล้วก็ทำ
โดยภาพรวมของการดำเนินงานทั้ง 12 โครงการจนถึงปี 2563 มีพันธมิตรที่ร่วมดำเนินโครงการในประเทศไทยประมาณ 40 หน่วยงาน
เสร็จแล้ว แล้วปี 64-65 ก็เชื่อว่า
และในต่างประเทศอย่างน้อย 8 ประเทศมากกว่า 30 โครงการ มีผู้ได้รับการพัฒนาและได้รับประโยชน์มากกว่า
TQT ที่ NUS
2,000 คน มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริเป็นมูลนิธิที่นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาประเทศและชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน
ธวัชชัยเมื่อเช้าเป็นธวัชชัยออกข่าว
ปัจจุบันมีรูปแบบการดำเนินงานด้านการพัฒนากำลังพล
ก็ถามเรื่อง 3 ล้าน
ด้านการวิจัย และด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
1,000 ล้านปี และ currency สูงมาก
เพื่อคุณภาพชีวิต ที่ผ่านมามูลนิธิร่วมมือกับหน่วยงานทางวิทยาศาสตร์
แล้วตามเป้าที่วางไว้ก็ควรใช้
สถาบันวิจัยชั้นนำของโลก
พวก
เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ไทยได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้และร่วมปฏิบัติการวิจัย
การถวายรายงานเพื่อพิจารณาเรื่องสืบเนื่องนี้ตามพระราชดำริ พระเจ้า